อวด COMBO EP 8 ก็เดินทางมาถึง EP 8 เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ EP อวด COMBO ของเรา เรามาดูกันว่าใน EP นี้ใครจะได้อันดับหนึ่งและคว้า 100 wallet ของพี่ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย มาผมคนแรกนะ น้องม่วงของพี่นี่เองนะครับผมคนนี้เล่นไซตามะนะต่อย 1-2 ครับผมอย่างวันนี้เหยียบลงพื้นแหลกดอไป เอ้าโดนส่วน skill 2นะอย่างวันนี้ว่ายังไง เอาปัด skill 1โชว์อีกหนึ่งทีครับผม มาเป็นกระสอบทรายหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่มาอวด COMBO เนี่ยต่อย 1 2 3 แล้วก็ตบ 4 ครับผมตบด้วย skill 3ต่อย 1 2 3 เหยียบลงพื้น งัด skill 4 มาครับผม dash ตามต่อย 1 2 3 รวบ 2 แล้วก็ dash ตบ3นะครับผมต่อย 1 2 3 4 แล้ว dash ต่อยด้วย skill 1เรียบร้อย คนที่2นะครับผมคนนี้ เล่นกาโร่นะครับผมต่อย 1 2 3 เหยียบลงพื้น งัด skill 3 ขึ้นมา dash อ้อมหลังต่อย 1 2 แล้วก็จับด้วย skill 2 แล้วก็ปิดด้วย skill 1อ้าวไม่โดน อะไรกันครับเนี่ย เคาน์เตอร์ก็ไม่โดนอีกเหรอโอ้โห มาไม่เป็นไรครับผม เอาเดี๋ยวยัดหน้าต่อย 1 2 3 เหยียบเลยครับผมยังวันนี้เรียบร้อย คนที่3นะครับหมอบหน้ามาเลยนะคนนี้ เล่นโซนิกนั่นเองเปิดด้วย skill 3ต่อย 1 2 3 แล้วก็ตบด้วย skill 2 งัดด้วย skill 4 M1 ต่อแล้วปาดด้วย skill 1แบบหล่อเท่โอ้โห โหดเกิน มาครับผม คนที่4นะจังหวะนี้กาโร่นั่นเองครับผม เอาไงฮะต่อย 1 2 3 จับด้วย skill 2ทุ่มลงพื้นแล้วก็ตามด้วย skill 1ก็ปิดด้วย skill 3แบบหล่อเท่เฮ้ยเกิน คนที่5นะครับผมมาครับผม อะตอมิกซามูไรนะครับผมจับ skill 2งัดขึ้นมา M1 1 2 3 เหยียบครับผมอย่างวันนี้ dash ออกเข้าด้วย skill 3 dash 1 2 3 ก็เหยียบลงพื้นจับถังขยะแล้วก็ปายัดหน้าไป1ทีเบคอนร้องแองนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยปิด skill 1นะครับผมหล่อเท่ combo ถังขยะก็มาว่ะ <laughs> คนต่อมาครับผมคนที่6นะครับผมคนนี้ เล่นกาโร่นะครับผมเอาไงครับผมต่อย 1 2 3 งัดขึ้นแล้วก็ dash ออกวนเข้าอีกทีนึงจับ skill 3ต่อย 1 2 ก็ dash ออก เอาบล็อกครับผมจังหวะนี้โดนต่อยนะเอาโดนจับเอาไงครับผมโดนจับแล้วต่อย 1 2 เหมือนจะยังไม่ได้ combo หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้หลอกให้เขา ragdoll ไหมหรือว่าตัวเอง ragdoll เอง <laughs> มึงมาอวด combo หรือมึงโดนอัดเนี่ยต่อย 1 2 3 เหยียบเอาไม่โดนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินนะเกินนะ มาครับผมเขายังมีความตั้งใจเอ้าเคาน์เตอร์ว่ะหลอกเคาน์เตอร์หรือเปล่า มันเป็นการหลอกเคาน์เตอร์หรือเปล่าน้อง ต่อย 1 2 3อ้าวไม่ได้หลอกครับผมอันนี้เคาน์เตอร์จริงนะน้อง เอ้า dash อ้อมหลังจับ skill 2ครับผมเหยียบด้วย skill 3เหวี่ยงออกมาแล้วก็จับด้วย skill 1เรียบร้อยครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอวด COMBO EP 8 นะ โดย EP นี้มีผู้เข้าประกวดถึง 6 คนด้วยกันนะครับผมเรามาดูกันว่าคนที่ได้ที่ 1 นั้นจะเป็นใครกันนะครับผมมาครับผมคนที่ได้ที่ 1 ก็คือน้องยูกะฮายะนะครับผมหรือน้องม่วงของพี่นั่นเองนะโอเค ก็ยินดีด้วยนะครับผมก็ทักหลังไมค์มาได้เลยนะครับผมสำหรับ 100 wallet นะคนถัดไปนะผมอันดับที่ 2 นะครับผมพี่ให้น้องไซโนมัฟ01 นั่นเองถ้าพี่อ่านผิดพี่ขอโทษนะครับน้องนะก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับที่ 2 นะส่วนที่ 3 นะครับผมที่ 3 นะครับพี่ให้น้องนุกไทยแลนด์นั่นเองนะครับผม COMBO ถังขยะสุดหล่อเท่นั่นเองนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับผมทั้ง 3 อันดับนะ ส่วนใครที่อยากเข้าร่วมสนุกนะครับผมสามารถจอย Discord พี่เข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่งวิดีโอสั้นลงในช่องอวด COMBO นั่นเองนะครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า